พวกกินบ่ล่ะ
มันยังดีมันกินนี่นะ
เออ อย่าแล้วบงกบ
ชาไปจักไม่ได้ลูกเอ้ย
บงกบนี่ก็
แล้วจะเฮ็ดได้ ของคนมาจัก
เกลือใส่นี่มันเค็มมันนี้เลย นี่แหละประตูเอ้ยนี่แหละ
หม่องเก่าอันนั้นติ
แม่นเก่านี่แหละ
อืม
บนนี่แหละเออ โอ้ยนัวเลย
อืม <laughs> แต่โคบมันติ
ไม่เบิด
ได้น้ำเกลือเลยมันออกบ่
โอ้
เสาก็ได้เด้นี่สองเสาเลยเว้ย บ่ต้องใส่ตัวกลางตัวกิ้งอีกเสาฮะ เอาเนาะพี่น้อง มาต่อกันอีก เนาะ สิได้ขุดดักใช่ไหมบ่ได้นี่เนาะโอ้ย ว่ามันสิง่ายมันบ่ง่ายเด้นี่ คันไว้ว่าเฮา อืม ระวังเด้อ เอาทักทายกับสบายดีเด้อเนาะแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดคู่สู่คนเนาะบ่ว่าอยู่ในและต่างประเทศจะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรคือเก่าพี่น้องอึ๊บ มาต่อกันอีกรอบพี่น้องเอาวัดสองต้นเลยบ่โต เอาสองต้นเลยบ่
เออ
ฮะ สบายดีเด้อตู้เด้อ
ช่องต้นอยู่เฮ็ดบ่ได้ฉัน
สบายดี
สบายดี
เออ <laughs> โอ้ย
คนมาอีกแหละ ฮะ เออตกตกก็เฮ็ดบ่ได้ฉัน
เสาไม้แดงได้นี่เนาะอ๋อมีแต่หมด อืม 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 โอ้เสียงเพลงอยู่บัดนี้ อืม หลอดไฟนี่ยังใช้ได้อยู่บ่นี่นะ
ใช้บ่ได้นะ
จักสิใช้มันไปใช้ติโต จักสิใช้มันไปใช้เนาะ
เอา
ฮะ
มีทั้งหมดนะบัดลุกนึ่งเข้าเลยก็เห็นหง
ฮะ อ่า
หักบ่ได้เชื่อใช่ละ
อันนี้จังว่าใช้มันบ่ได้ว่าจักสิใช้มันไปไสวะ อ่า งงแล้วกะ จักเบ้าหยังแล้ววะ เฮ็ดบ่มีหม่องชนบาดนี่ อืม
ชนอยู่นี่ว่ามันไกลกว่านะมัน
เบิ่ง
มา
โอ้ตะปู โอ้ตะ โอ้พี่น้อง อ่า ไปมาได้มากของเบิดเนาะ
เอออันนี้ต้อง
อืม
แปดมายังเบิดเลย ตั้งไม้เก็บไม้ครับ
ตั้งใหม่เลยเนาะ อ๋อ
เฮ้ยไม่ห้อง
อุ้ย อ๋ออยู่ในนี่แห้งเบิดเลยเนาะพี่พี่น้องเอ้ย อืม ปูสาดขึ้นก็นอนได้ได้นี่พี่น้องเอ้ย อืม อืม
ทางนั้นโอ้เวลาตั้งที่แล้วก็เดี๋ยวใส่ไปเลย
เออ
คักพอแล้วไหลเป็ด
เออ มันแห้งสิเข้ามาแล้วติ
เอาเลย
เออ
ว่า
โอ้ยเนาะคนใดกะ อืม อืม
ก็เอีย ทำไมวะตัวดอก
แต่ตั้งใหม่ก็ มีแต่เสาสองต้นเกาะขึ้นหันคักเลยละ ไม่สี่แปดตัวยาวก็เอาเฮ็ดน้ำมันเลย
ไปตุก
ไม่ได้ชอบนะมากเลย วันนี้งบบ่พอบัดนี้ตู้เอ้ย เจ้าสิได้แต่เพื่องเดียวอ่ะ
แม่มันยังไงลูก
ฮะ
อันนี้
อันไหน
ตัวนี้ยานว่ามันยังแน่นตัวนี้
เออแนวพยายามมันละเดี๋ยวเอาไป
ฮะ
โอ้ยันแม่เขาก็ เฮ้ย เก็บน้ำ เดือบไม้เด็ดตกเออ ไม้ต่อเบิ้ง โอ้โห
สังกะสีนี่จักถึกแผ่นละเท่าไรนี่เนาะสบุญชื่อมาแผ่นแผ่นเท่าไรแปดฟุตนี่
มันเป็นเก้าฟุตเลยของเราซื้อ
เหาะ อ๋อเก้าฟุต
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบ่ อันนี้อันนี้ประมาณหกสิบเนาะ
แปด เออแปดฟุต
คือบาทสั้นๆหนึ่งคือฮอด แปดฟุตพัวนี่นะ
เออแปดฟุตสองเมตร
อืม แผ่นละตีไปแผ่นละ หกสิบ หกสิบเจ็ดสิบเนาะ อันตีไปแผ่นละหกสิบช้าใช่เอา มันแปดฟุต แผ่นละหกสิบหก หกแผ่น มันจักแสน
หกสิบเป็นหกสิบ ห้าแสนไปสี่ห้าแสน
หกสิบหกสิบ โอ้หกแสนพอได้นี่
กันว่าสิบแผ่นก็ไหลรุ่นลงมา
ฮะ
อันนี้หกหกแผ่น
เออหก
หกหกสามสิบหก
หกหกสามสิบหก
สามแสนหก
สามแสนปลายเนาะ อ๋อสามแสนปลาย
ไม่เท่ายังไงนี่งอๆอันนี้ ไม่ยังเล็กซี่
อืม
ไหล
เด็กใดเด็กใด
อ๋อเขาจะเล็กซี่เจ้า
อืม
เอาเอาเขาตุกงัดไปพี่
อืม ประตูก็สิออกบาดนี่โอ้ยม่างเบิดเอาซื่อๆบาดนี่
แต่ว่ามั่งบริยากได้ฉากมั่งโดนเลย
เออ เออ <laughs> ตายแล้วอันนี้
มั่งหรือไม่ก็เฮ็ดเนาะ
อ่า
โอ้ย ไปทุก นะกดมึง
อืม เรียบร้อย
เก็บไว้เป็นระเบียบเลยตัวใช้ได้ใช้ได้ อันอีก มันก็บ่หลาย เนาะ มันยังไง
อืม
เอามากบไปตุ๊ก เจ้ามากบไปไปไว้มากบกับบานประตูครับ
<laughs> บาดสิเอาออกแต่หลังคาเนาะ
โอ้ยยังนี่มากบกับพวก
<laughs> โอ้บงกบกับ
ไปเอ้ยว่าไม่เท่าว่ามันยังดีมันทีนี้นะ
พวกกินบ่ล่ะ อ่า อย่าแล้วบงกบ
ชาไปจักไม่ได้ลูกเอ้ย
บงกบนี่ก็
แล้วจะเฮ็ดได้ ของคนมาจัก
จับได้ไร
เบ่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 อย่าพลาดเลย เอา อืม
ลงตก ลงเลยละ แกมด้วย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ร้อย
โอ้ขาดได้ผมไม่เท่าขาดได้
อืม
เอา ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นประชุมเลยตั้งขึ้นก่อน
มันขึ้นได้ป่ะ
เออตั้งขึ้นแล้วก็ล็อกเลยเดี๋ยวหูกรมันมีอยู่ ล็อกหูกรมันปิดไว้
อืม ใช้เอาลงแม่ตัวนี้
ตอนเดียวเดียวเดียว
ไปไหม
เอาเอา
ไปมาวันไหน
เอาไปใช้กันยับไป นี่นี่นี่ลงนี่
เออกวบไว้แล้ว
ตั้งขึ้นบัดนี้
เออ
เออปะให้ไม่เท่าอย่างนี้ ลงแล้ว
ลงนิดนึง
เฮ้ยได้
ไหน
เอา
เออได้แล้วหันกะ
เออไม่เท่ากูสิตั้มแล้วบ่
ใช้ เอาปะลงนี่รุดเลยได้นี่
บ่รุดเอาลง
ฮะเด้อ ยับเด้อ
เอามาทางนี้แล้ว
ยับแม่
ปะลงเลย
บ่รุดเนาะ
มองสายไฟ
อืม
เก็บไปนี่ก้อน เอาไหม
เรียบร้อย
เลือกไว้ ไปต่อ
ตะปูเด้อ อืมอืม
เด้องัวเด้อไม่เผาเด้อ
อ่า
งัวจะนำมาเหยียบอีกได้
ระวังเด้องัวเด้อ
โอ้ยสิบ้าให้มันเหยียบแหละ เออเนี่ยมามันมานี่ก็เนี่ยมันมา
มื้ออื่นสิแห้งทันอยู่บ่ขึ้นเฮือนใหม่นี่
โอ้ทันอะไร
ทันบ่
ทันอะไร เจ้าชีชั่วโมงมันแห้ง
นี่บ่
นี่มันหลายชั่วโมง
เฮ็ดจักคนมื้อนี่
สอง
สองคนกับเพิ่นนี่บ่
อ่า
อ่า
สามกับสร้างประจำบ้านเพิ่น
โดย
เจ้าของเฮือน
อ๋อเจ้าของเฮือน
อ่า
อืม
เพิ่นซอยวานจางตุกเลย
อืม
บางหอยนี่เก็บเมื่อปล่อยอยู่หน้าเพิ่นไว้ มันหอยบ่จัก
อืม
เนาะ ได้บาทไม่เท้า
อืม ใส่รักใส่เสาสองเสาก็เอาไม้อย่างไผ่มันหนึ่งลงตอกใส่ตอกใส่แล้วละไม้พวกนี้หรือใส่ไม้พวกนั้นนำบ่ต่อเอา
เออเบิ่งไม้สิบแปดขึ้นนั่นนะ
อืม ต่อไม้สิแปดให้แล้วไม้ไอ้ไอ้สีสียั่วบ่
มันยังไฟฮะเออไม้สิบแปดเป็นชีว่ามันยังไฟเป็นไม้ขาวซะ
อืม อืม
เรือหันจังว่าเรื่องตัวนี้
อืม ได้อยู่เนาะ อืม
หนึ่งแล้วพอนี่ไม่แก่นตัวนั้นก็ว่ารถตก
อืม
ไปถิ่มถิ่มมาทอดทอดปลาไว้กัดตะปูใช่พอสอง
อืม ใช่ ยกออกบ่ได้บ่ตู้ไอ้ชาวฮะ
ได้เลยลูกเอ้ย
บ่ได้โอ้บ่ได้แล้วเจ้าบัดเฮือนครัวเจ้าบัด ยกบ่ขึ้นนะ
ว่ามันจะหมด
อืม อืม มีแต่หมดเนาะ อืม
รดน้ำซอกใส่ โอ้ หมดบ้านมีหมดลายเนาะ
อืม หามมา
จะเกิดไป
ตั้งใส่ตั้งใส่แล้วละ
ไอ้นั่นไงฝาก
อืม
เตะอยู่แล้ว
ฝากไอ้หลักทำไม
อืม
มันตาปอนเฟิร์ไป
ดี
ฮะ
เตะเตะ
ไม่ไปเลย
พอดีแล้วใส่ลักนี่เสาตัวนี้แห้งคักแล้ว
พอดีเลยพอดีว่าตามมายักได้นี่นะ
อืม เจ้าม่างตัวนี้จะออกแห้งแปลนคักนี่ ม่างทิ่มมาโลด
ของข้ามของคูนเพิ่น
ฮะ
มี มีหั่นมีกกบักเดือ ผักเสริมผักแก้วหัวจีไข่
อืม เออ มีฮอตกบหมักเรือ
เออ
เออ
เรือกกหนึ่งเรือป้องช้ำนี่
อืมอืมอืม
วันนั้นแหละคงไม่ก็มา
อ้าวเนาะพี่น้องพอตูนโทรมา เพิ่นสิเข้ามานี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันข้าเบียก
มืดผ้ามืดผ้ามืดผลมาอีกเลย
โอ้ทงเครื่องข่อยหาจนเมื่อยอยู่ใช่ปะ
หาบ่เห็น
เครื่อง
หาตรงเครื่องบ่เห็น
ไหน อย่าพุดตุกห้าม งัดเอาตัวไม้ที่แปดเอากระตุกไปมีไหม เนี่ยโอ้ย ตกล่างห้าม
เนาะไปถมแล้วจนเบิด
โอ้ มันบ่ได้มีช่างดอก
ถงทำมาหากินเนี่ยนี่เนาะ
แมนทงตะปูทงแมท
อ่า
เครื่องตะระบุตะระบัดนั่นแหละศึกษาหลังนั้น
แต่แต่ตะปูนี่เอาตะปูยังแน่
ปูนี่เอาตะปูแปดกับตะปู
หกตะปูสิบ
ตะปูแปดตะปูหกตะปูสิบ
อืม แนวเบิ่งตะปูสิบนี่ว่าคันว่าตอกลายก็
พูดตอกสังกะสีเด้
เออตัวตัวนี้นี่ต่างหากตะปูหกไว้ตอกบ่ก็ตอกเขาเลยเด้งัดบ่ได้
ตะปูหก ตอกอันนี้นี่บ่
อืม
เอาอย่างละโลเนาะ
แม่นแม่น ตอกตอกสังกะสีก็ประมาณครึ่งโลพอพอ
อืม
งัดอะไรบ่เฮาตัดมันพอดีถึงแล้วตุกชากอายามันงัดตะปูออก มาสิต่อได้ข่าวตัวใดมันดีเฮาเอาเลยมาเฉียนตัวนี้มันดีต่อเอาดีกว่ามาจากไผได้เลยเอองัดแค่เอา
อืมเออ เออเออ
เฮาบ่มีอะไรเฮ็ดให้ผลตามมันบ่มีไม้นี่แหละ เออเอาตัวใดตอกบ่ได้ตอกเข้าในก่อนบาทหนึง
อืม
กอกๆแล้วจะงัด เอาเออ
อืม อืม อืม
ว่าได้สิอุยเนี่ยมันเท่า
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ว่าได้สิอุย
ฮะ
ฮะ
ลาย
โอ้จะเห็นยังมาเลยแนวมันให้มาไล่เบิ่งดูหันไทยเบิ่งดูคืองามแท้ประตูหันนะ
เฮ้อเฮ็ด ฮะ
ประตูเบิ่งดู
หืม
เป็นยังหน้าตาแล้วคืองามแท้วะ
อิหยังไปเฮ็ดหยังมานี่
อยาก
ฮะ
มา
ถูออกครับเจือนะเอาข้างนี่ถูถูเข้ามองนี่ เออถูเข้าไปถูมาพี่ เออเออ สิไปเอามื้อนี้บ่ใหม่นะ
มื้ออื่นละ
เออมื้ออื่นก็ได้บ่เป็นหยังดอก
เอาก็พันเอามาแล้วเมื่อเช้านี่ชีลำเลยก็ มาเอิ้นก็ไปเอาตาเอง
อืมมื้ออื่นเอามาอีกสี่เด้อ
เออเออ
บ่มีผลนะ
อืม มีมีมีบ่มีก็ไปเอาให้ได้ได้มื้ออื่นนี่เพราะว่าสิเฮ็ดเด้อเด้ ฉันแหละ
ท่านมันเผา
ฮะ
มันไม่อยากเผาจากมือหันให้มันอ้างเอาดีนี่ก็ทันอยู่นะ
ไผ
เผา
มาใช้มือเป็นกล้าเตรียมมา
อืม
ยันมันยังออกหนาเลย
ขึ้นเฮือน
อืม
ไว้ยังเว้นอยู่
อืมมื้ออื่นเด้อให้กล้าเกียมขึ้นเฮือน
เอิ้นบัดบันเทือพ้นตกบัดน้ำลายบัด
อืม
เวทนี่แหละบัดนี้
อืม เบนนะ
เอาเอารถเอารถ
อืม เออแล้วแต่ออกเอาแล้วล่ะมันยันมื้ออื่นฝนตกฮะ
พอแล้ว
เอามาแล้วแล้วก็แล้วเบิ่งเฮาสิเบิ่งให้ ห้าสิสามโมงเด้อ เออ
ไปตัด
เออ
เรีย
มันออกไปหน้าได้สามลบ
ใหญ่อันอยู่เยอะ
เออ
นี่กี้
นี่บ้าน
อืม
ไปเอาอย่าเอาเอาเมียนได้ดีนี่เพื่อยันน้ำลายเลยออกไรแล้วอยู่นะ
เออ เออเอาตัวแก่ๆเด้อ แบกมาได้อยู่บ่เจ้ากระโต
ได้อยู่แล้วแบกมันเท่านี้ยังได้อยู่แบก
แบกช่องช่องอันเพราะว่าเจ้ากะ
โอ้บ่ได้แล้วช่องอัน
แบกจังอันค่ะสี่
อันนั้น
เออ
ข้าวนี่บ่ขายบ่
เออ
ค่ะ
ข้าวนี่
ขายบ่
บ่
แล้วไอ้หลวงปะ
เออ อ่าเดี๋ยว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  โอ้ยออกหน้าคำก็ออกได้อยู่แต่ว่าบ่ได้มีอย่างแต่ว่าเออ เออยามใดก็ได้เนาะ
ย่านน้ำห้วยไหล
อืม
ยานแต่ฝนตกยานน้ำห้วยนั่น
น้ำห้วยทั้งนั้นได้ได้อยู่ดอกทางน่ะมันมีนั่นอยู่
นี่บ้าน
เออ อยู่บ้านนี่ก็บ่มีบ่ใหม่
ไม่ก็มันน้อยช่ำมันนี่
นี่มันอ่อน
ช่ำมันนี่
น้อยซำนี้น้อยซำนี้ก็เอาไว้แนบนี่เด้ก็ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่มีก็เอาตัวใหญ่ๆมาแล้วละ
ป้าป้าไปเลยเราไปเลย
อืม นี่เจ้ามาขุดขุมนี่เอาลักลงนี่ เอาเสาลงนี่ น้อยคักปัญญังนี่
บ่เอาซอกมาใส่มีตู้เอ้ย
อืม
บ่มีบ่ซอกมาขีดตามไม้ หมดแดงดิน
ใส่ผ้าที่ขุดนี่
หืม
ขุดคุมมัน
อืม
ใส่บุ้งเลยช่าง
อ่า ให้ช่างเพิ่นแทกให้แล้วก็ขุดเลย ให้ทั้งตู้เพิ่นนี่แหละซอย เพราะว่าทางพ่อช่างเพิ่นก็ต่างหาเพิ่นซื่อๆได้ตู้เอ้ยนี่นะ
แม่บ่มีซอกบ่ บ่มีสไลด์เจ้าท่านเอาเกลือแช่แช่น้ำหดลง
อืม
ตักเอาเกลือใส่ถ้วยเจ้าหันแกโรยโรยมันเข้มหดลงเกลือหดใส่ลง ไปเบิด
หมดนะบ่ เอ
เกลือใส่หดลง
อ
มันยังก็บ่อยู่นี่มันจะสิปลุกโรยเกลือใส่นี่มันเค็มมันนี้ลง นี่แหละประตูเอ้ยนี่แหละ
หม่องเก่าอันนั้นติ
แม่นเก่านี่แหละ
อืม
บนนี่แหละเออ โอ้ยนัวเลย
อืม <laughs> แต่โคบไปติ
ไม่เบิด
ได้น้ำเกลือเลยมันออกป่ะ
โอ้
เสาก็ได้เด้เด้นี่สองเสาเลยเว้ย บ่ต้องใส่ตัวกลางตัวกิ้งอีกเสาฮะ พอดีผังลงจัก สามสิบเซนเนาะสามสิบหรือสี่สิบ อืม อืม อืม
โอ้ คาบไข่นี่เซล อยู่แล้วเค็ม
ครับใครนี่ได้บ่ฮะ ใช่ฮะ
ไม่ตู้ใส่หน่อยร้ายปานใด นี่ คาบไข่พูดไป
อืมใช่แล้วหวดใช่แล้วบ่
ใส่แต่น้ำไปเราบ่ใส่
อืมแล้วบ่ใช่ทั่วบ่เลยเนาะ
ใส่กระปุกชิดๆชี้ใส่ไปแล้วแหละ
อืม
เค็มเด้อยู่บ่ได้แล้วเค็ม
อืม
ฉันเงินเจ้าแต๋วเพิ่นก็บ่เอาหยังหวานใส่แล้วเกลือแล้วใส่
เอ อ
มันสิเทพื้น
มันเค็มดิ
แม่
อืม
บ่เลิกไปได้เด้อตู้เด้อ
พอแล้ว ได้แล้วโอ้เลิกโพดจักนี่พระช่าง ขุดเจิดแท้ขุดคุมกะ
มาตรงนี้
ต่ำโพดแล้วนี่
บ่เสายาวที่
ฮะ เสามันยาวอยู่เนาะ อืมพอดีได้
แล้วเมื่อจักไป ตั้งก่อนตั้งขึ้น
เดี๋ยววันเก้าบ่
เออบ่เก่า บ่เลิกจับตัวนั้นเด้อตัวนี้
ตัวนั้นมันสั่นเนาะ อืม อืม เรียบร้อยเนาะพี่น้อง โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวไลก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันในคลิปหน้า
จะเป็นไอบอกประตูคุดนี่แล้วแล้วไปคุดกินบ่บอก
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อเนาะ